สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพามาบุกที่ครัวคุณรตีเลยนะคะ จะทำอาหารเที่ยง จะทานอะไรดีมาดูกันค่ะว่าคุณรตีจะทำอะไรรับประทานอาหารเที่ยงวันนี้นะคะ อันดับแรกค่ะ ที่จะนำเสนอก็คือข้าวเหนียวนี่ค่ะ แช่ไว้ละตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แช่ข้าวเหนียวไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะนึ่งการนึ่งข้าวเหนียวในวันนี้จะนึ่งด้วยหม้อหุงข้าวนะคะ อุปกรณ์ที่มีก็คือนี่ค่ะ หม้อหุงข้าว แล้วก็อันเนี้ยจะเรียกว่าเป็นหัวนึ่งข้าวเล็กๆไหมคะ เนี่ยอุปกรณ์อยู่ประมาณนี้นะคะ ในการจะนึ่งข้าวเหนียวที่ครัวคุณรตีในวันนี้ เดี๋ยวตามมาดูค่ะว่าพวกเราจะนึ่งยังไงนะคะ ดูอันดับแรกนะคะ ก็ล้างข้าวธรรมดานี่แหละค่ะ นะคะ นี่ ล้างออกแล้วก็ เทน้ำทิ้งก่อน นะคะ หลังจากนั้นก็เอาหัวนึ่งข้าวเล็กๆนี่ค่ะ มาวางแล้วก็เอาข้าวเหนียวที่เราแช่แล้วใส่ลงไปนะคะ เนี่ยใส่ลงไปตรงนี้เลย นี่ นะคะล้างออกมาสักหน่อย <laughs> นี่ใส่เรียบร้อยนะคะ เนี่ยข้าวเหนียวอยู่ตรงนี้ละ เดี๋ยว เอา น้ำราดให้เขาเปียกหน่อยตรงนี้นะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ เอาข้าวเหนียวใส่ตรงนี้แล้ว นะคะ หลังจากนั้นทำยังไง หลังจากนั้นก็คือเอาหม้อหุงข้าวนี่ค่ะ มาใส่น้ำใส่เหมือนเราจะนึ่งหรือเราจะทำอะไรนี่นะคะ ก็ใส่พอประมาณค่ะ กะเอานะคะ เนี่ย น้ำใส่ลงไปละ ต่อไปก็คือเอานี่ค่ะ เอาหวดนึ่งข้าวที่เราใส่ข้าวเหนียวเรียบร้อย ใส่ลงไปแบบเนี้ยนะคะ คือมีน้ำอยู่ข้างล่างในหม้อหุงข้าว แล้วก็เอาอันเนี้ยเห็นไหมคะเขามีฐานเขาอยู่ตรงเนี้ย คือข้าวตรงเนี้ยเขาจะไม่โดนน้ำนะคะ ฐานตรงเนี้ยจะโดนน้ำอาจจะปาครึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็เอาจะไปใส่ในหม้อหุงข้าวค่ะ ตามไปดูค่ะว่าเราใส่ยังไงไปค่ะ นี่ก็คือหม้อหุงข้าวปกตินี่แหละค่ะนี่ค่ะหม้อหุงข้าวปกติของพวกเรานี่แหละนะคะ เสียบปลั๊กก่อนค่ะ นี่ เสียบปลั๊กก่อน เอาทำไมล่ะ นี่ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เอาหม้อนี้ค่ะ ที่เรามีข้าวเหนียว อยู่ในตรงนี้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะทำเหมือนเราหุงข้าวปกตินะคะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ หุงได้เลยนะคะ หุงได้เลยค่ะ เริ่มนะคะ นี่หุงข้าว ก็กดโปรแกรมหุงข้าวปกตินี่แหละค่ะ เริ่มทำงานละนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่และจะเป็นข้าวเหนียวนึ่งแบบนึ่งปกติทั่วไปไหมเดี๋ยวรอดูกันค่ะ นึ่งข้าวเหนียวแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูอาหารกันว่าเราจะทานอะไรบ้างวันนี้ นี่ มีไส้กรอกอีสานนะคะเนี่ยลูกสาวซื้อมาฝากตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วอะมั้ง <laughs> ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคมอะไรประมาณนี้แล้วก็เอาใส่ช่องแช่แข็งไว้ในตู้เย็นนะคะวันนี้เลิกงามยามดีก็เลยงัดออกมาเนี่ยจะอบนะคะอบไส้กรอกอีสานด้วยหม้ออบลมร้อนอันเนี้ย นะคะ มาดูค่ะว่าเราจะทำยังไงกันดูนะคะครัวคุณรตีนานๆทีค่ะ <laughs> วิธีการจะอบไส้กรอกอีสานของคุณรตีนะคะก็ นี่ค่ะ อาหารไม่ยุ่งยากตัดปากถุงค่ะใช้กรรไกรตัดนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไส้กรอกทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละค่ะใส่ลงไปในหม้ออบลมร้อนนะคะ เก็บขยะก่อน เสร็จแล้วนี่ค่ะได้ละไส้กรอกเดี๋ยวมาดูวิธีการจะอบนะคะว่า คุณรตีจะทำยังไง ก็ตอนนี้ไส้กรอกอยู่ในหม้ออบแล้วนะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ทำยังไงต่อไปดูนะคะ <laughs> เนี่ย เราก็จะเอาไปอบนะคะอาจจะจิ้มสักหน่อยก็ได้หรือเปล่า ลองดู ว่าจะเป็นยังไง จิ้มไม่ขาดหรอกค่ะ เนี่ย เอาไปที่ เตาอบเลยค่ะ ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมค่ะ และอาหารอีกชนิดหนึ่งที่จะทำทานเที่ยงวันนี้นะคะนอกจากอบไส้กรอกอีสานแล้วก็จะมีนี่ค่ะ ถั่วฝักยาวแต่เราจะผัดใส่ไข่นะคะจะไม่กินสดค่ะ ผัดถั่วฝักยาวใส่ไข่ ถั่วฝักยาวกำนี้นะคะซื้อมาเมื่อเช้าที่ จากตลาดสดบางสะเรค่ะไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่นี่ค่ะกำใหญ่ๆเนี่ยซื้อมา46 บาทนะคะจำไม่ได้ว่าเขาขายกิโลกรัมเท่าไหร่ไม่ได้ถามนะคะเนี่ยเราก็จะผัดใส่ไข่ ง่ายๆอร่อยอร่อยนะคะ ตามไปดูค่ะ เดี๋ยวมาดูข้าวเหนียวที่เรานึ่งในหม้อหุงข้าวกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเปิดออกมาค่ะเปิดได้ไหมเปิดได้ นี่ค่ะเขาก็จะร้อนแบบเนี้ยนะคะน้ำที่อยู่ข้างล่างก็เดือดค่ะตอนนี้ข้าวเหนียวตรงเนี้ย เรากลับข้างแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะก็เป็นข้าวเหนียวนึ่งจริงๆ <laughs> ได้ละ และแล้วอาหารเที่ยงในวันนี้ก็สำเร็จนะคะในข้าวเหนียว ก็นึ่งได้อย่างเรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประทานนะคะ นี่ค่ะข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็นี่คือไส้กรอกอีสานค่ะ ชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง และผัดถั่วใส่ไข่ ทางนี้เขากินข้าวสวย นะคะ มาค่ะทานเที่ยงด้วยกัน ฝีมือคุณรตีจากครัวคุณรตีค่ะ